สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับความคืบหน้าโหรบุศรินทร์เปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 ด้านการเมืองดุเดือดเตือนระวังเรื่องของฟืนไฟ ปี 2565 ที่ผ่านมาประเทศไทยต้องประสบกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายทั้งโรคระบาดวิกฤตเศรษฐกิจสังคมการเมืองซึ่งเรียกได้ว่าทุลักทุเลสุดๆกว่าจะก้าวผ่านปีเสือดุมาได้เพื่อเป็นการต้อนรับปีกระต่าย จึงเปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 กับอาจารย์บุศรินทร์ ปัทมาคมหรือโหรบุศรินทร์นักโหราศาสตร์อาวุโสให้เห็นภาพรวมคร่าวๆของสถานการณ์บ้านเมืองต่อจากนี้ โหรบุศรินทร์เปิดเผยว่าดวงเมืองปีพ.ศ. 2566 จะมีความยุ่งเหยิงมากกว่าปีที่ผ่านมาจะเกิดความแตกแยกทะเลาะกันและซัดกันอย่างหนักหน่วงในกลุ่มของนักการเมืองเกิดจากการแบ่งขั้วชัดเจนเป็น2กลุ่มในหนึ่งพรรคโดยปีหน้าความแตกแยกทางการเมืองจะมีความเด่นชัดมากเพราะมีความจำเป็นที่ต้องเอาชนะกันจึงเป็นการซื้อพวกหรือซื้อสสเข้าพรรคนอกจากนี้จะเกิดการทะเลาะระหว่างพวกกันและล้างแค้นกันอย่างดุเดือด เด่นชัดมากกว่าปี 2565 ที่ผ่านมาทั้งนี้ดาวราหูโคจรทับลัคนาดวงเมืองนานถึง 10 เดือนไปจนถึงช่วง 17 ตุลาคมปี 2566 จึงจะย้ายออก สถานการณ์จะยังไม่คลี่คลายจนกว่าจะถึงเดือนเมษายนปี 2567 ส่วนฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ระวังความเครียดของรัฐบาลจะเกิดความขัดแย้งกับประชาชนที่ต่อต้านและไม่มีวิธีการผ่อนหนักให้เป็นเบา นอกจากเรื่องของขั้วทางการเมืองที่ร้อนแรงมากในปีนี้เรื่องของโศกนาฏกรรมอุบัติเหตุหรือภัยร้ายแรงจะต้องระวังในเรื่องของฟืนไฟเพราะตั้งแต่เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นกาลกินีจรจะโคจรเข้าไปทับลัคนาดวงเมืองพร้อมกับราหูตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2566 ดวงเมืองจะมีอายุ 242 ปีอยู่ในราศีธาตุไฟซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาในปี 2566 ความสูญเสียจะทวีความรุนแรงมากกว่าอย่างแน่นอน ความคืบหน้าคำทำนายจากสินแสภานุวัฒน์ ซึ่งท่านได้ทำนายไว้ดังนี้ครับ หลังเลือกตั้งจะมีความรุนแรงความขัดแย้งเพิ่มขึ้นหรือไม่ สินแสได้ทำนายไว้ว่ายังมีโอกาสเพราะบ้านเมืองไม่ใช่แค่เรื่องของคนภายในที่เลือกตั้งกันเองแต่มีต่างประเทศที่จะมีผลกระทบเข้ามาด้วย ทั้งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือชาวต่างชาติที่ต้องการครอบงำเมืองไทย ในบางเรื่องก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการเมืองใหญ่ๆเพราะฉะนั้นดวงของเมืองไทยจากที่เคยวิเคราะห์เอาไว้ถือเป็นปีขานธาตุน้ำเดือนมะโรงยามกระต่ายซึ่งจะต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้ดูแลบ้านเมืองให้อยู่ในความสงบสุข ส่วนปีขานหรือปีเสือคือทหารดูแลบ้านเมืองการแก้เคล็ดดวงเมืองก็จะต้องมีทหารหาญดูแลซึ่ง ก็จะเห็นอยู่หลายครั้งว่าพอเกิดวิกฤตทหารก็เข้ามาแก้ไขปัญหาทำให้บ้านเมืองเข้าที่เข้าทางก็ให้คนอื่นๆมาบริหารต่อเมื่อเกิดวิกฤตทหารก็ต้องเข้ามาอีก มันเป็นเรื่องของดวงเมืองเราต้องเข้าใจต้องยอมรับในความเป็นจริงว่าทุกวันนี้พรรคการเมืองนักการเมืองหาเสียงเข้ามาก็มีการลงทุนดังนั้นพอมีค่าใช้จ่ายสูงเขาก็เข้ามาถอนทุนจะสังเกตว่าคนดีๆนักธุรกิจเก่งๆไม่ค่อยกล้าเล่นการเมืองเพราะลงมาแล้วก็มีการสาดสีสาดโคลนใส่กัน จริงบ้างไม่จริงบ้างปนกันไปซึ่งเป็นวัฏจักรที่ไม่ค่อยดีของการเมืองไทยแต่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้อีกไม่นานคนที่ทำไม่ดีนั้นจะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดอาจารย์กล้าพูดคำนี้ จากการทำนาย พยากรณ์บ้านเมืองมาหลายสิบปีจะเห็นการเจริญรอยตามของคนที่ไม่ดีต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในคุกเป็นเรื่องของกรรมตามสนองอย่างรวดเร็วฉะนั้นการที่เรานั้นอยากให้คนดีขึ้นมาบริหารบ้านเมืองก็ต้องเลือกคนที่ดีอีกอย่างเวลานักการเมืองทำอะไรไม่ดีเรานั้น อย่าด่าผู้นำหรือนายกเพียงคนเดียวแต่ต้องด่าพรรคการเมืองสสที่เรานั้นเลือกเข้ามาเองด้วย ว่าทำไมถึงเลือกคนแบบนี้เข้ามาดูแลบ้านเมืองดังนั้นประชาชนต้องเป็นผู้กำหนด การเลือกตั้งประชาชนเป็นผู้เลือกเองอย่าให้มีใครมีอะไรมาชี้นำ อยากให้มองด้วยเป็นความจริงความถูกต้อง ต้องค่อยๆเลือกอย่าไปตามกระแสหรือเลือกเงินที่เขาให้เช็คด่วนหมอปลายแพรกระซิบดูดวงกันยายนปีนักษัตรไหนดวงดีสุดปีไหนต้องระวัง ปีนักษัตรไหนดวงดีสุด ปีชวด จะมีเรื่องของความรักทางไกลค่อนข้างที่จะมั่นคงเจอคนที่ใช้ได้เลย ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักก็จะได้งานที่ดีและมีคนคอยสนับสนุนให้มีการพัฒนาให้ชีวิตดีขึ้นจะหาเงินทองสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวิธีเสริมดวงไหว้พระธาตุประจำวันเกิด สวดทั้งหมด12จบแล้วขอพรตามที่ต้องการ ปีมะโรงเรื่องของความรักในเดือนนี้จะชัดเจนใครที่อยากมีครอบครัวใครที่อยากมีลูกจะมีดังหวังแต่ถ้าใครไม่ได้สนใจความรัก จะได้ดีในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล ได้คนช่วยเหลือ มีเงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินได้ทองมากขึ้น วิธีการเสริมดวง ไหว้พระศิวะกับพระอินทร์ดึงดูดโชคลาภความรัก ปีมะแม จะมีของใหม่ของที่ถูกใจเข้ามา สิ่งที่อยากได้มานาน เริ่มเห็นรูปร่างแล้ว แนะนำให้เลือกซื้อของอย่างมีสติ เพราะอาจจะสร้างหนี้ก้อนโตได้ ต้องระวังตัวเองด้วย ดูเงินในกระเป๋าก่อนตัดสินใจซื้ออะไร ความโชคดีเรื่องของครอบครัว พ่อแม่พี่น้องจะกลับมารวมตัวกัน และเข้าใจกันมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น วิธีการเสริมดวงให้ตักบาตรเอาข้าวใส่บาตรพระ เน้นข้าวสวยเรียงเม็ด และของที่รสชาติไม่เผ็ด กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรจะเสริมในเรื่องของสุขภาพ ปีกุล จะได้เดินทางด้วยของใหม่ จะมีความสุข สมหวัง มั่นคง คนที่มีคู่หรือกำลังคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้น รู้สึกได้ถึงความรัก ความห่วงใยจากอีกฝ่าย จากการไปเที่ยวด้วยกัน วิธีการเสริมดวง ไหว้พระพิฆเนศ เอาตุ๊กตาที่เป็นหนูไปถวายท่าน พร้อมขนมหวาน แล้วขอพรในเรื่องของความรัก การงาน สิ่งที่อยากได้ ปีนักษัตริย์ไหนต้องระวัง ปีฉลูต้องระวังในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ อาจจะเจ็บป่วย หนักถึงขั้นเสียชีวิตได้ จำเป็นที่ต้องพาไปทำบุญ สวดมนต์ กรวดน้ำ เพื่อให้มีปาฏิหาริย์ ปล่อยปลาดุก9หรือ19ตัว หรือปลาหมอ5หรือ15ตัว แล้วกรวดน้ำเท ลงดิน ส่วนคนที่ไม่มีญาติผู้ใหญ่ ต้องระวังในเรื่องของกระดูกพรุน หรือเรื่องของกรดที่กัดกระเพาะ ปีมะเสงระวังโดนโกง หรือมีคนมายืมเงิน เสียเงินจากคนที่ไว้ใจ ให้หยุดการลงทุนหรือช่วยเหลือคน เพราะจะไม่ได้เงินกลับมาในช่วงเดือนนี้ วิธีแก้ไหว้พระศิวะ พระแม่กาลี ท่านยม ปีวอก ระวังในเรื่องของการ ขับรถทางไกล อาจจะไม่ได้ขับรถเอง แต่อาจจะเกิดจากคนขับ หลับในทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ วิธีแก้ไหว้ท่านยม สวดคาถาปโตเมตัง 9 จบ ก่อนออกจากบ้าน ขอให้ท่านคุ้มครอง ย้อนคำทำนายโหรฟองสนาน ฟันฉับรัฐบาลชุดใหม่ พูดถึงฝ่ายค้าน ยิ่งขนลุก ไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจามรจันทร์ถึงการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ เคยพูดถึงนายกคนใหม่ว่าเป็นคนหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ทั้งนี้โหรฟองสนานยังได้เคยทำนายฝ่ายค้านเอาไว้ด้วย ซึ่งฟังคำทำนายแล้วทำเอาขนลุกกันเลยทีเดียว โหรฟองสนานเผยว่าตอนนี้บ้านเมืองเรายังไปได้ แต่การเมืองค่อนข้างยุ่งเหยิง พอสมควร มีอารมณ์กันเยอะมาก เรื่องการเมืองกระทบกันมาก อาจจะมีการใช้อารมณ์ มีเรื่องของความวุ่นวาย เช่นการประท้วงกัน แต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เอง ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล ตั้งฝ่ายค้าน รอดูนิดหนึ่ง เพราะตอนนี้จิตใจคนไทยจากดวงเมืองเขาเรียกตนุเศษโดนกระทบมาก เดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลาย เริ่มต้นประมาณ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ช็อตที่ 2 จะเป็น 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป และเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมาก ที่ต้องรีบทำคือ 21 เมษายน 2567 วันเกิดเมืองถึงวันเกิดเมืองปี 2568 1 ปีที่เมืองเรามีโอกาสทองต้องรีบทำปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เพราะดาวใหญ่ให้คุณหมด ดาวร้ายหลบมุม ดาวประจำชีพเมืองเป็นสี ตกภูมิสุข โอกาสทองของพวกเรา